สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูก ผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับ โปรโมชั่น หนึ่ง โปรร้อนแรงคูณ สอง เจ็บๆ ราคาโดนๆ โปรโมชั่น สองสำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับ โปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม boysick กับเกม Slam Dunk แล้วก็วันนี้จะเป็นรอบ Playoff ของรายการ Slam Dunk Super League ซีซั่นสอง แล้วนะครับ ก็มาถึงวันตัดสินแล้วนะครับสำหรับตารางการแข่งขันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นคู่ก่อนรองชนะเลิศระหว่างทีม โฟร์ พี ดี กับทีม ANZAI No หนึ่ง ที่เข้ามาเป็นอันดับ สาม กับอันดับ สี่ แล้วก็ ดับเบิลยู ดี รอในรอบรอง แล้วก็ โฮ เอ็ม Gaming นะครับรอในรอบชิงชนะเลิศก็จะเป็นการเล่นแบบ BO สาม นะครับหรือว่าเอ่อการเล่นแบบเออชนะ สอง เกมก่อนก็คือจบเลยนะครับได้เข้ารอบแล้วก็รอบรองเนี่ยจะเป็น BO ไฟว์ นะครับแล้วก็รอบชิงจะเป็น BO เซเว่น เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าระหว่าง โฟร์ พี ดี กับ ANZAI ใครจะเป็นคนที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงหลังนะครับเอ่อฟอร์มทีม โฟร์ พี ดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหากใครได้ได้ติดตามการแข่งขันนะครับแล้วก็ในขณะที่ ANZAI เนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีมากนะครับก็ต้องมาดูกันว่าวันนี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะแต่บอกเลยว่างานยากแน่นอนเจอ ANZAI No หนึ่งนะเพราะว่าช่วงนี้คือ ANZAI แบบตั้งแต่เปลี่ยน line-up มาเป็นเด็กๆเล่นรู้สึกว่าเล่นเล่นกันเข้มค่อนข้างเยอะนะนะครับไม่เหมือนตอนช่วงต้นซีซั่นอะไรนะต้นซีซั่นยังมีอาการแกว่งบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตอนช่วงนี้คือ ANZAI แบบฟอร์มค่อนข้างดีมากนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่แบบแข็งมากๆเลยแหละนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าวันนี้ทีม โฟร์ พี ดี จะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะหลังจากที่เกมล่าสุดนะแพ้ให้กับทีมไฮป์มานะทีมที่ตกชั้นไปแล้วนะวันนี้ไม่รู้ว่าเจอคอมโลนด้วยหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เราเปิดแผลไปแล้วนะครับว่าเขาจะยำหรือเปล่านะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเกมแข่งกันว่าจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ทีมเรานี่อายุเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อายุเยอะสุดในทัวร์เปล่าวะรอบเพย์ออฟเนี่ย
เยอะเยอะเยอะสุดเล่าพี่ ผมผมผมกับบูมน้อยสุดน่าจะเยอะกว่าเผลอได้เกือบได้ อันไซสองคนรวมกันอ่ะยังไม่เท่าอะไรดีวะอันไซ
นั่นเลย
ผมว่าสาม
สามคน
สามคนน่ะยังไม่ได้ผมกับสายฟ้าเลย
สามคนรวมกันได้ได้
เอ๊ะ
ได้เท่ากับผมกับพี่บอยอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมีมีแต่เด็ก
บ้า
ไม่ถึงก็เออไม่
อันไซมันสิบหกกันหมดเลยทั้งทีม
เออ
ๆโอ้โห
อ่ะ
เราสองเอ้ยเราสองคนรวมกันเยอะกว่าอันไซ
โอ้โห
ไม่ไม่ต้องถึงมือพี่บอยหรอก ไม่ต้องถึงมือพี่บอย
ไอ้เหี้ย จะโดนโล้นเปล่าวะ
ผมว่าไม่หรอกพี่
ไม่เป็นไรพี่ถ้าเจอ ตก ตกไปเรื่อย
ผมว่าเขา ผมว่าเขาไม่น่าได้หรอกเพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่าเราไป
แต่แต่ถ้าเขาตันก็อาจจะเล่นก็ได้นะมา มารู้เพราะว่า
เอาอย่างนี้เราต้องแบนอะไรนะ
เขาดูอยากได้มากิเออ
ซากุหนึ่งใช่ปะ
เดี๋ยวเขาน่าจะอยากอยากเล่นมา
อย่างนี้เราเอาโอดากับ อาคังงิได้นะ
อ่ะได้มากิ
อาฮางิปะ ตัดตัวเต้น
พี่บอยเล่นฟูจิเขาอาจจะแบนฟูจิมะพี่เล่นมิยามาสึ ต้องสืบคุมไหมว่าบูม
ไม่คุ้มผมว่า
ไม่ได้ตกอะดิ
แต่ถ้ามิยา ไม่ผมว่าเขาแบนฟูจิมะพี่อยู่แล้วอ่ะแน่ๆพี่
แบนมิยาวะ
แบรนด์มิยามาสึ
เอาไง
ผมว่าเขาเอาสามแต้มมาฉีกว่ะไม่ก็ฮาเซว่ะพี่พี่อยากไม่อยากเจอตัวไหนอ่ะ
อืม ได้หมดอะ
จินก็ได้แบนจิน
อืมแบรนด์จินว่ะพี่ทางนั้นอะ
แต่ไม่
โอเค
เพราะว่าจะได้อึดอัดหน่อยข้างใน
เป็นฮานางาตะ เอาเลยดี
ฟูจิพี่
ฟูจิมะได้พี่แต่
โอเค
เต็มที่เต็มที่
เหมือนเดิมพี่บอยพี่บอยบอกผมว่าพี่บอยจะกันตรงไหนแต่ผมไป
เกมรู้ก็
แทนตำแหน่ง
ชัดเจนพี่จะปล่อยก็ปล่อยเลย
อืม อาจจะปล่อยเยอะหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมากี่มัน steal
ลองดูนะ
แต่ของพี่มันคอมนี้มันพี่โฟกัสมากี่กับนอกอยู่แล้วป่ะ น่าจะเน้นไปทางนั้นนะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราคุยกันลองดูก่อนว่าเขาเล่นยังไง
อืม
ตกแป๊บหนึ่งนะ
ผมใส่ตบนอกมาช่วยด้วย
ลุย สวย เฟดยิงนะ
สวย
ดี
defense defense
มากิน่าจะมีส่ง
หนึ่ง ตบหนึ่ง
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่ทัน
sorry เลย
ไม่เป็นไร
น่าจะดูก่อนเหมือนเขาดังเก็บ
หน้า
stack อะ
ใช่ใช่ข้างหน้ามัน
พี่ยิงไวไม่ได้ ห่วง
สวยพี่
โอเค
defense defense ผมผมรอเก็บอะนะผมไม่เก็บนะรอนกลางนะ
อืมอืมผมเก็บผมเก็บผมเก็บ มากี่มีทุกอย่าง
โฟกัสโฟกัส
ผมสามให้
สอง
โอ้โห
พี่บอยโดด
โอ้ไม่น่าตบเลยพี่
ไม่น่าเลยว่ะ
ไม่โดดไม่โดดไม่โดดเลย
โทษเลยใช่ใช่ต้องไม่โดดต้องไม่โดด
นี่ลงทุกลงทุกตัวนะลงทุกตัวแล้วลงทุกตัวแล้ว
ฝาก พรุ่งนี้ทันเดอร์ทำนะ
โดนตบโดนตบ
หน่วงทันเดอร์
ไม่เป็นไรปล่อยได้ปะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เก็บ ผมตบหนึ่ง
แค่แตกแค่แตก
ผมตบหนึ่ง
สวย
สวย ตบหนึ่ง สวย ตบ
โอเค
สวยพี่
สวย defense defense พรุ่งนี้พี่บอยลงปะ
มากี่หมดนะมากี่น่าจะเกือบหมดน่าจะเหลือหนึ่งกับสาม
การมากี่ได้หลังจากนี้คือสบายแล้ว อุ๊ยโทษ ยิงเร็ว
โอ้เลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไปคนละทาง
ผมตบ สองผมตบสองผมตบสอง โอ้โห
หน่วง ถูกหมดเลยวะ
ผมยืนไม่ดีเลยวะรอบนี้
เท่าไหร่
โฟกัสโฟกัส
ถ้าปล่อยพี่บอยบอกบอกเลยว่าปล่อยอ่ะมันจะโฟกัสเจ็บ
อืมผมรอเดี๋ยวผมล้อหลังวะผมไม่ผมไม่ฉีกละ
เจ็บเจ็บ ผม
หน่วง
สวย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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ดี
รีบ
มากี่มีทุกอย่าง ผมเอาสามให้
ตบหนึ่ง ผมหนึ่งผมหนึ่ง สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ วันนี้ผมขอทำ
สวย
สวยสวยสวย ผมเอาสามเหมือนเดิม
อืมผมตบหนึ่ง
สวย
ระวังดัน
น่าจะมีส่งอยู่
ผมส่ง
เยี่ยไม่โดนว่ะ
ผมได้ผมได้ผมได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
ขอ
สวยสวยสวย
ได้เราได้
ดันที
ฝากก่อน
สวยพี่
พี่เมียนติทันเดอร์อีกรอบ
ขอที่ขอที่
สวย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นดิผม ตบหนึ่งผมตบหนึ่ง
ผมเอานอกผมเอานอก
ผมตบสอง
ซากิอังตีซากุโอ้ยเฮียรู้อยู่แล้ว
ไม่ไหว
ตบช้าไปหน่อยวะบูมลูกนี้ฉีกหน่อย
อันนึงพี่ไม่มีสปีด
กูมีสแต็กกูมีสแต็ก
มีละ
เจ็ดแม่อันติมั่งมาอีก
น่าจะปาเสีย
ผมเอา ในใน ผมนอกผมนอก
หน้าตบแทนวะตะกี้
ไม่ไหว
ไม่เป็นไรพี่สวยอยู่ เหลือเวลาเหลือเวลา
ห่วง เฮียแสงแตกพอดี เร็วเกิน
อีกหนึ่งเมียนติ
เล่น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  ปล่อยได้พี่บอยเลย
ยิงเร็วยิงเร็ว
สวยพี่
โอเค
มีเมียนติเมียนติเพนนะ
พร้อม
เหมือนจะมีหมด
โอ้ยเฮีย โทษว่ะ
ผมมีผมมี
โอเค ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่สองเพสองเพ
พี่หนักจ้วงหน่อยนะเว้ย
ได้พี่จงมาเลยเดี๋ยวซ้อนให้ผมเอาสอง
สวย ยิง เฮ้ยไม่ได้วะ ยิง
เฮียเอ้ยโดดเร็วไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอานอกผมเอานอก
โอ้เสียดายวะ
ยิงคนนี้ที่ว่าต้องยิงไม่งั้นผมเล่น
หน่วง
เรียบอลตกหมดเลยวะ
ผมเอานอกผมเอานอก
อ๋อจีจี
โอ้โหโอเค
ความยากกว่ามา
แค่เดาถูกเดาถูกหลายลูกแล้วแต่เสียโอกาสตรงที่เราทำไม่ได้
ยิง โดนบล็อกเยอะไปหน่อยวะพี่อะเกมเนี้ย
เออ
ผมเอาสองให้
ผมอยากทำท่า รีนะห้าอยู่ บอลตกหัวข้างบนนั้นก็คุณทำไปที่ของ
คุ้ม สวย
โอ้โหหลายอยู่ท่านี้
ปล่อย ผมว่าปล่อยริวหนักสุด
ถ้าเขาเอา first อะนะ
อยู่มั้ง
ได้
ไม่ไม่คืออันนี้มันยังต้องเดาคืออันนั้นมันยังไม่ต้องเดาอ่ะ
อืมอันนี้เดาไม่ค่อยถูก
พอเข้า ใช่มันต้องเดามันยาก ถูกปะอันนั้นมันก็ตบวัดกันวัดเกมบุกไปวัดเกมบุกเกมรับอันนี้มัน อันนี้มันมันต้องเดาเรื่อยๆถ้าเกิดเกมบุกเล่นไม่ได้เข้ากับเขาเขาได้เขาเล่นเกมรับได้เยอะคือเราแพ้อะเพราะเราต้องเดาไปเรื่อย
โดนลี โดนลีเยอะด้วยเกมเนี้ย
ๆใช่เราต้องเดาไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเขาแบนลูคาว่าเหมือนเดิมจะเจอลิงไหมล่ะจะเจอลิงแล้วฟูจิมะมาเล่นสู้ได้หรือเปล่า จะเอาไงต้องเลือก
ได้เจอเจอลิงก็ได้ลองดูหรืออยากหรืออยากเจอตัวอื่น
เซนโดเปล่า
อะไรนะ
เซนโดเปล่าถ้าเขาเอามากี่ก่อน
เออ แต่เซนโดสายฟ้าจะได้ตัวตบกากนะ
ก็ได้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 ไม่เป็นไร
อืม แต่เราได้ซากุมาเซนโดมันก็ไม่แย่นะเว้ย
ไม่เราแบน ให้ซากุมาร์คเซนโดหมายถึง
เราได้ซากุสองเซนโดอะถ้าเขา
ยังไงนะ
first pick แล้วมากี่อะ
อ่า
เราจะเอาไอโซสู้กับไอโซถูกปะ
อ่ะลองดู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 แต่เจออาคางินะพี่ถ้างั้นแบนอาคางิหรือ
อืม
งั้นแบนอาคางิอืมงั้นต้องแบนอาคางิ
เปล่า ถ้าแบนอาคางิเขาเขาก็เอากูหนึ่งหรือเปล่าเขาไม่เอามากิหรอก
เขาอาจจะเลือก
ก็เป็นไปก็นั่นน่ะดิก็เป็นไปได้
เขาเอากูหนึ่งหรือเปล่า ใช่แล้วถ้าเกิดเป็นเป็นมากิอาคางิกันกันได้หรือเปล่า
มันก็ต้องเดาอยู่ดีอะ
อืมพอดี
อืม
อ่ะลองดูลองดูได้
ๆลองดูแบบเอาที่มั่นใจอ่ะผมได้อยู่แล้ว
อืม
อยากเล่นเซนโดก็จัดไปเซนโด
พี่น่าจะหนักในกับดาวอีกตัวหนึ่งฝั่งพี่อะ
ได้พี่พี่บอกเลย
เขา
อืม
เดี๋ยวผม
ไม่ค่อยเล่นสองเขาเล่นแต่หลังเขาเล่นแต่หนึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดเข้า เข้าเข้าดังอะคือหนึ่งตลอด โอเคออินละมาทุกคนเต็มที่ดิขอชนะก่อนมาเนี่ยออินแล้วนะ
อืม แบนอาคางินะ
ก็จะไม่ได้กูโลน
แบรนด์รู้เขาว่า กูหนึ่ง
ตอนแรกคุยกันว่าจะไม่ใช่ตรงนี้ไม่หรอจะปล่อยอาคา
เอ้าจะเล่นเอานี่จะเล่นเซนโด
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยเราได้เราได้
ไม่ใช่เหรอ
ได้อยู่
เราได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูล้นมากูล้นมา
อย่างนี้ดีอย่างนี้ดี อย่างนี้ดีอย่างนี้ดี ไม่ใช่ก็ตอนแรกจะปล่อยอาคาอยู่ไว้
อ๋อเออว่ะ
แต่อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มเราไม่เป็นไร
อย่างเงี้ยคุ้มอย่างเงี้ยคุ้มอย่างเงี้ยคุ้ม
โทษเลย คุมเราคุมเรา
เพราะว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูหนึ่ง
คุ้มเราคุ้มเรา คิดเยอะ โอดะ
แบนแว่นปะแว่นแว่นแว่นหนึ่งปะ
อืมแบบ แบบ
เขาแบนจิน
ไม่ไม่ผมเล่นโกได้ ต้องเหยียบนะ
เอาตัวนี้ปะ
ตัวที่มั่นใจเลยได้หมด
เดี๋ยวการกันตอนเนี้ย อาจจะต้องดูตำแหน่งโอดะและเดากันเยอะหน่อยนะ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวผมชี้ทาคาโน่ให้ผมชี้ทาคาโน่ให้
พี่ต้องเดาเยอะเลยอะ
ไม่ไม่คอเอาอย่างนี้ดีกว่าคอมากิมีจ่ายเดี๋ยวผมเดาผมจะทำเดา
มา
ถ้าเกิดมากิไม่มีจ่ายจะเล่นง่ายหน่อยเอาลูกเอาแต้มแรกก็ได้ก่อน
ลุย ตัวเขาตบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกดัง
อาคาโน่ตกเก่งไม่เป็นไร
มากี่มีจ่ายนะเพแรกถ้าเกิดไม่ได้อะไรก็ยังไม่มีสาม
พี่เลสองนะ โอเค
สวยพี่
สวยพี่บอล defense defense มา defense อย่าปล่อยทาคาโน่โลก
มากี่ไม่มีอะไรมีแค่จ่ายผมชี้ทาคาโน่ให้
ห้ามปล่อยทาคาโน่โลก
ผมชี้ทาคาโน่ให้ ตบหนึ่งสองไปเลยก็ได้ผมชี้ทาคาโน่
โอเค
สวย สวยสวย
เยี่ยมเยี่ยม
สวย
ฝากก่อน อันเดอร์
เดี๋ยวไม่กดว่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร defense defense โอ้โหโทษเลย เดาไม่ถูก
ไม่เป็นไร
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่เป็นไรมาจะลง
บูม
ฝากก่อนได้พี่
ตายก่อนได้โอเค
สายฟ้า
ขออีกลงเถอะ ไม่เป็นไร เฮียเอ้ยไม่ลง
ผมผมเอาผมเอานอก
เหี้ยตามไม่ทัน
ไม่ลงไม่ลง
เออชนชนทาคาโน่หน่อยบุ๊ ลูกนี้น่าจะลงนะ โอ้ ไม่น่าเว้ยไม่น่าเว้ยลูกนี้น่าจะลง
เอาใหม่ สวย
สวยสวย
โอ้โหกูถามจริงๆเถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
reset reset
ไม่ลง โอ้โหเย็ดแม่
โอ้ ย
พรุ่งนี้ผมน่าจะลงอ่ะ ปล่อย
ลูกนี้มันเน้นแน่ๆระวัง โอเค
โอเค มากี่ไม่ลงนะแต่มีทุกอย่างสามทุกอย่างพี่บอยมาเอานอกเดี๋ยวผมผมดาวให้
พรุ่งนี้ผมเอาสองพี่บอยพรุ่งนี้ผมเอาสองผมเอาสอง ห่วยเอ้ย
โอ้ยช้าไปนิดนึงว่ะเห็นมันสะบัดหน้าแล้วนะ ลูกนี้พี่เล่นเอง
ไม่ลง
สวย เล่นเองอีกรอบ
สวยพี่
สวยมาก
เชี่ยเสียดายผมได้สิทธิ์เมียนติ ผมเอานอกผมเอานอกผมชี้ทาคาโน่ทาคาโน่ลงลูกนี้
โอ้เดาไม่ถูกว่ะ
อะไร อะไรวะ ผมมีอันติผมมีอันติ
พี่มีอันติพี่มีอันติ
ขอขอซิ
ให้บัวให้บัว ผมมีอันตินะ
พี่ยิง
สวยสวยสวย
เยี่ยม
อีกสองเมียนติเพจต่อไปน่าจะมี ผมเอาทาคาโน่เหมือนเดิม
มา
ตบหนึ่งผมตบหนึ่ง
โอ้โหโทษเลยว่ะเฮียเอ้ยเมียนติเมียนติ
ไม่เป็นไร
พี่บอยดึงให้บูมหน่อย เดี๋ยวผมวิ่งมาเก็บให้
บูม
โหแม่
โอ้โหแล้วบอล
วาโอดะ
เยี่ยม
สวยสายฟ้า
พี่เล่นเอง
เจ็ดแม่
โอ้ยเฮียไม่ทัน
ไก่จัด
สี่แต้มได้อยู่
ได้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  มีอันติแล้วบอกเดี๋ยวผมยิงให้ ไม่ลงโอ้โหโทษเลยว่ะ สวยสวย
ได้อยู่ได้อยู่ พี่ยิง
สวยพี่ กัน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 
โอเค
ผมมีอันติเกมรับอยู่อ่ะ ผมไม่ตบหนึ่งนะผมไม่ตบ สี่พอ ผมไม่ตบหนึ่ง ผมว่า
อ๋อปรับตำแหน่ง
เจ้าผมไม่รู้ว่าบอลจะออกมาทางไหน
มีอันติเกมลุก คุมไฟไป
ผมขอยิงผมขอยิง โอ้โหเฮียไม่น่าเลย
ตัวนี้
โอเค
ไม่ใช่ลูกลงอ่ะ
ครับเลยครับ ฟิกเลยฟิก ฟิกให้บูมฟิกพี่บอย เฮ้ยพี่
โทษเลยวะโทษเลยวะ
แรก
บูม
ไม่ลงไม่ลง
อันเดอร์
จีนซะด้วย
โอเคจีจี
จีจี
ดีครับพี่
เออ
โอ้
ยากแบบ
ย
เจอมากี่เก่งๆกันไม่ไหว
โอ้เหนื่อย แต่มันก็เล่นดีอ่ะเออเต็มที่แล้วพี่
ตัวอะไรพี่เต็มที่นะ อืม
มันมันเล่นดีมากเลยนะ
ว่าพี่ว่าวันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้แย่มากแต่แบบเขาเล่นดีกว่า
ไม่ไม่เราเรากันยากอะมากี มันเจอพอมาเราเราเหมือนเราเอามาตรฐานมากี่ทีมตัวเองไปปล่อยไว้เก็ตป่ะเราเลยเราเลยกล้าปล่อยมากี่แต่จริงๆแม่งกันยากนะ
เออ
จริงแล้วผมรู้สึกได้เลยว่าแบบยิ่งแต่เป็นฉี่สองครั้งมันไม่มีทางกันได้อะเอาดีๆถ้าเกิดมากี่แม่งเก่งอะ
อืม
คือเห็นป่ะแม่งกันมันกันยากมากเว้ยเนี่ยเราเสียแต้มแบบคือแม่งกันไม่ได้เว้ยคือตบหนึ่งตบสองโดนต่อเนี่ยเราเราก็ไม่ได้บล็อกน้อยนะเราบล็อกห้าทีนะ turn เก็บบอลสาม turn นะ แต่แบบสุดท้ายถ้าเกิดเขาเล่นเกมรับเก่งๆจริงๆเดี๋ยวมันมากิมันจะหาทางออกให้ได้เองอ่ะ
ใช่
ถูกปะ
อืม
อืมเหมือนเราเอามากิเราเป็นมาตรฐานว่ามากิเราเล่นแล้วเราตันอะไรเงี้ยแต่คนอื่นแม่ง จับมากิเราโดนหลายรอบแล้วคือเราแบบกันไม่ได้เลยอ่ะเวลาเจอมากิสองอ่ะแม่งกันยากแต่ ผมว่าแม่งกันยากอ่ะเจอคนพวกนี้ไม่รู้มันดูได้หรือเปล่าแต่มันกันยากอ่ะคือแบบที่มันยิงคือมันไม่ได้มียิงฝืนแล้วนะมันยิงโล่งทุกลูกนะแต้มทุกลูกของของของไอ้ทาคาโน่แหละ
ใช่
อืม
เลือกไม่ถูกเลยวะ
ใช่ใช่เรากันแล้วคือเห็นปะมันเดาถูกบ้างมันมีดูมันมีถูกบ้างผิดบ้างแต่สุดท้ายแม่งด้วยการที่เล่นเกมรับของพวกเขาเดี๋ยวเขาก็จะได้บอลคืนมาเอง
อืมมันแบบมันเสมอตัวไงลูกลูกที่เขาพลาดไปเดี๋ยวเขาก็กัน
ไม่คีนอ่ะ
ใช่จริงๆแล้วจริงๆแล้วถ้าเราปล่อยรอบหน้าอาจจะอาจจะต้องเอาบทเรียนว่าปล่อยมากี่ไม่ได้หรอกจริงๆเจอทีมเก่งๆปล่อยไม่ได้
ได้ โอเคครับก็จบการแข่งขันไปแล้วนะครับแล้วก็ยินดีกับทีมอันไซด้วยที่เข้ารอบนะครับต้องบอกว่าทีมอันไซเล่นได้ดีกว่าจริงๆนะครับคือในวันเนี้ยนะครับมันเป็นมันเป็นการเล่น Playoff ที่แบบว่าเออเราแบบเหมือนแบบเอ้ยเรามาแบบตามเป้าแล้วเราเต็มที่ไปอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกนะครับช่วงแรกในเกมแรกเนี่ยเกมยังค่อนข้างสูสีอยู่นะแต่ว่าเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วผมแบบ โดนบล็อกเยอะไปนะครับในความคิดผมนะผมรู้สึกว่าในเกมก่อนๆเนี่ยผมเล่นผมจะเป็นคนที่หน่วงชูตค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ยเลยรู้สึกว่าเอ้ยอันไซอาจจะแบบศึกษามาหรือเปล่าปรากฏว่าเกมนี้ผมปล่อยบอลเร็วเยอะแล้วก็โดนบล็อกแล้วก็ในเกมเก็บบอลวันนี้ผมว่าจังหวะการมุมที่ผมยิงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมุมที่ปีนอยมันไม่สามารถที่จะไปเก็บบอลได้อะไรแบบเนี้ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างพลาดเหมือนกันนะนะครับแล้วก็ในเกมนี้โดนบล็อกไปเยอะเลยแล้วก็เกมป้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็ป้องกันมากิได้ไม่หมดจดนะครับคือเดาไม่ถูกเลยแล้วก็การป้องกันไม่ได้ดีมากแล้วก็ในเกม rebound ของทางอันไซเนี่ยวันนี้มาด้วยนะครับต้องบอกว่านินโอเวอร์ลอดนี่คือ rebound ไปห้าครั้งเลยค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าทันเดอร์มันออกมาขอบอลเยอะอะไรอย่างนี้ด้วยคือการเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เป๊ะเลยนะครับว่า play นี้ใครจะเล่นจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับมันเหมือนแบบมันมันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับในเกมแรกก็ต้องบอกว่าอันไซนะครับเล่นได้ดีกว่าแล้วก็ชนะไปนะครับในเกมนี้นะครับในส่วนของเกมที่สองนะครับอันนี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือเอ่อสำหรับคนที่เข้าเป็นอันดับสามนะครับคืออันดับดีกว่าอันดับสี่เนี่ยเขาจะมีโอกาสเลือกนะครับในทุกเกมที่แข่งนะครับว่าเขาจะเลือกเป็น first pick หรือ second pick นะครับซึ่งในวันนี้เขาก็เลือกมาเป็น first pick ทั้งสองเกมเลยนะนะครับเหมือนเจตนาชัดเจนว่าอยากจะเล่นมากิอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็เลือกที่จะปล่อยมากิทั้งสองเกมเลยในเกมที่สองนะครับช่วงแรก คือช่วงแรกก็ยังสูสีกันอยู่นะช่วงแรกยังสูสีกันอยู่แล้วก็แบบรู้สึกว่าทำกันได้ดีนะผมว่าแต่ว่ามันไปติดตรงที่ว่าในตอนในช่วง timing ที่แบบทันเดอร์มันยิงประมาณสามลูกอะแล้วมันไม่ลงอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ทำให้อันไซเขาฟื้นจากส่วนนั้นมาได้แล้วก็ในวันนี้รู้สึกว่าเราปล่อยเราปล่อยทางดีโนวาลอดหรือว่าทาคาโน่เนี่ยมันเยอะเกินไปอ่ะในความคิดผมนะผมรู้สึกว่าเขาเขาเขายิงฟรีค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของการเดามากิก็เดาไม่ค่อยถูกนะมีบาง play ที่คิดว่าเอ้ยเราไปยืนกักแล้วเขาน่าจะแบบส่งแต่ปรากฏว่าเขาเล่สามอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออเดาไม่ถูกแล้วก็แบบตบหนึ่งตบสองอะไรเงี้ยก็มีหลุดบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าโดยรวมผมว่าเล่นกันโอเคนะในช่วงแรกแล้วก็ในเกมนี้นะครับ ulti ของเซนโดแล้วก็โคงเลโดนตบทั้งคู่เลยนะครับห้าคะแนนค่อนข้างสำคัญเหมือนกันแล้วก็ไหนจะลูกสายฟ้าลงไม่ลงอะไรแบบนี้ค่อนข้างค่อนข้างมีผลเหมือนกันกับการเล่นนะครับเพราะว่าเออเราเล่นด้วยสถานการณ์ที่แบบว่าเราหลังชนฝาแล้วอ่ะแล้วแบบเอออะไรมันไม่เป็นใจอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบ เหมือนมันมันมันจะบอกว่าดวงก็ไม่เชิงว่าอันไซก็มีลูกโล่งไม่ลงเหมือนกันแต่เป็นว่าจังหวะในวันนี้ในเกมที่สองมันไม่ได้เป็นใจให้กับทีม โฟร์ พี ดี เลยนะครับแล้วก็ทีมอันไซเนี่ยเล่นได้ดีกว่าจริงๆนะครับเพราะว่าบล็อกไปทั้งหมดหกครั้งเลยนะเก็บบอลไปอีกโอ้โหเยอะมากนะครับในขณะที่ทีม โฟร์ พี ดี บล็อกไปห้าครั้งนะครับแล้วก็เก็บบอลไม่ค่อยได้ทำแต้มก็ยากอันติก็โดนตบนะก็ยินดีกับทีมอันไซด้วยเล่นได้ดีจริงๆนะครับคืออันนี้แบบไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าหงุดหงิดนะคืออย่าง ในรอบลีกอะไรเงี้ยที่แพ้มาหรือว่าแบบเสียแต้มเสมอมาอย่างเวลาเจอทีมโยนทีมกีกี้หรือทีมไฮที่เราเสียแต้มไปอะไรเงี้ยไม่นับทีมโฮเอ็มกับ ดับเบิลยู ดี นะนะคือรู้สึกว่าเออมันแพ้ได้ไม่เป็นไรนะครับในเกมพวกนั้นมันน่าหงุดหงิดในบางเกมที่แบบเราเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ชนะนะครับแต่ว่าในรอบ Playoff เนี่ยรู้สึกว่าเออมันเต็มที่แล้วนะครับมันมันรู้สึกว่าเออเราทำเต็มที่แล้วเขาเล่นดีกว่าจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับตรงนั้นไปนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เออสำหรับรอบต่อไปเนี่ยผมไม่ได้มีในส่วนของ พวกแบบการแข่งอะไรอย่างเงี้ยให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีผลผลมาให้นะครับ ก็คือผลเนี่ยปรากฏว่าเป็นทางทีมของอันไซนะครับ เข้าไปเจอ ดับเบิลยู ดี นะครับ คืออันไซเนี่ยวันนี้ผมว่าฟอร์มดีแล้วนะ แต่ว่าไปเจอ ดับเบิลยู ดี คือ ดับเบิลยู ดี แม่งฟอร์มแบบสุดจัด แบบวันนี้คือแบบฟอร์มดีมากตบอันไซไป สามต่อศูนย์ นะค่อนข้างเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะ ผมคิดว่าอันไซน่าจะแบบเออสร้างความลำบากให้ ดับเบิลยู ดี มากๆอยู่เหมือนกัน แต่เหมือนว่าอันไซพอไปเจอ ดับเบิลยู ดี คือ ดับเบิลยู ดี เขาเล่นดีจริงเว้ย แล้วก็เหมือนอันไซก็อยู่ดีฟอร์มหลุดเฉยเลยนะครับ <laughs> ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ก็ปรากฏว่า ดับเบิลยู ดี ชนะไป สามต่อศูนย์ เกมเลยนะ ค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน แล้วก็ในรอบชิงชนะเลิศนะต้องบอกว่าโฮเอ็ม คือแบบสุดมากสุดแบบสุดมากจริงๆมันเป็น สี่ต่อหนึ่ง เกมนะครับ คือโฮเอ็มเนี่ยนำไปก่อน สามต่อศูนย์ เกมขึ้นแท่นเลยนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ดี เนี่ยตีมาได้นะครับ แล้วก็เป็นทางโฮเอ็มเนี่ยชนะไปปิดเกมไปด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าโฮเอ็มคือในช่วงหลังในช่วงในช่วงแรกในฟอร์มรอบลีกเนี่ยโฮเอ็มจะค่อนข้างเออแบบขืดจับอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันเอามันเอาโดฮาหรือว่าลาลอยมาเล่นแทนโคซากิ คือโคซากิอ่ะมันเล่นดีอยู่แล้วเว้ย แต่รู้สึกว่าไอ้แค่โดฮานี่แม่ง คือมันมันเป็นผู้เล่นที่แบบว่ามันสร้างความแตกต่างได้มากเลยโดยเฉพาะในรอบชิงนี่คือแบบโดฮาแม่งเล่นแบบโอ้โห คือแบบเล่นดีมากนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูก็แนะนำว่าไปดูย้อนหลังในช่องกำหมัดเกมมิ่งแล้วกันนะครับ ในรอบรองกับรอบชิงบอกเลยว่าคุณภาพจัดๆนะครับ แล้วก็ยินดีกับทางโฮเอ็มด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคว้าแชมป์ไปกี่รายการแล้วนะครับ แล้วก็ฟอร์มซีซั่นนี้คือค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยนะ คือแบบ คือไร้พ่ายอ่ะ เอางี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เสียไปแค่ สอง เกมเท่านั้นให้กับ ดับเบิลยู ดี ทีมเดียวนะครับ ทีมเดียวเลยที่สามารถได้เกมจากโฮเอ็มนะ แต่ได้เกมไปก็ไม่ได้หมายความว่าชนะด้วยนะ เราต้องบอกว่าในรอบรอบชิงนี่คือฟอร์มแบบโอ้โห คือแบบดีแบบสุดๆนะครับ ซิกแซก จีโนไซด์ โดฮา หรือว่าลาลอยนะครับ แม่งเล่นแบบโอ้โห เป๊ะมากนะครับ สงสารทีมที่เจอเลยนะครับ ใครที่เล่นเป็นตัวเป็นเป็นตัวปล่อยบอลเจอทีมนี้นี่ผมว่าแม่งเล่นแล้วเครียดอ่ะ เออ ประมาณนั้นละกันนะครับ แล้วก็สำหรับซีซั่นสองนะครับ ก็จบไปเท่านี้สำหรับทีม โฟร์ พี ดี ก็ถือว่าผลงานก็ อาจจะช่วงหลังอาจจะแบบดู เออ แม่งน่าเสียดายนะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันรู้สึกว่า เออ อยากจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้จริงๆนะ ก็ติด top four ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ตามเชียร์กันสำหรับซีซั่นสองนะครับ ยังไงก็รายการหน้าฝากเชียร์ต่อละกันนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะลงแข่งต่ออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันไว้ได้ละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ